ครับสวัสดีครับ Eazy Street Food ครับ ถ่าย กาดของใต้ให้รับชมอีกแล้วครับ ตอนนี้อยู่สะพานรัชดาครับ ยามเย็นนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสามสิบเจ็ดนาทีครับ เดี๋ยวรับชมไปเรื่อยๆนะครับนี่บรรยากาศด้านหน้าครับ เอ้ย ด้านด้านล่างริมน้ำวังครับ โอเค รับชมไปเรื่อยๆครับนี่ นักท่องเที่ยวครับ ซื้อของมากินริมน้ำวังครับ ด้านบนก็เป็น ที่นั่งถ่ายรูป ด้านล่างก็มีนกนางแอ่นครับทำรังอยู่ใต้สะพานครับ แล้วก็ผมก็จะลอดสะพานไปนะครับอ๋อเดี๋ยว ไปดูของสินค้ามือสองก่อนครับ แล้วก็ค่อยไปเดินชมตลาด กาดของต้าครับ นี่ สินค้ามือสองครับนี่ อ่ามีเสื้อผ้าด้วยครับ มีกระเป๋าเสื้อผ้าแว่นตา <coughs> สร้อยครับ พระเครื่องก็มีขายครับนี่ ฝั่งนี้ นี่ ด้านบนครับนี่ สินค้ามือสองจะอยู่ด้านข้างๆใต้สะพานนะครับ นี่เรารับชมไปเรื่อยๆครับ นี่เป็นบริเวณด้านหน้านะครับนี่ อันนี้เป็นหัวสะพานครับ นี่ทางเดินเข้าไปครับนี่ แถวนี้เป็นสินค้ามือสองครับ อ่าตอนนี้เป็นอาหารการกินครับ สาวน่ารักซะด้วย ผัดไทย เดี๋ยว พาเดินชมหนึ่งรอบครับ รับชมไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศดีครับมันไม่ค่อยร้อนนะ
ใช่ แต่คืออยากกินปลาหมึกไงก็เลยต้องเดินมา
เป็นร้านขายเครื่องสารครับ
มีไหวเห็นบ่อยก็ใส่
ไก่ทอด โซนขายเสื้อผ้าครับ ขนมจีนน้ำย้อยน้ำหมูครับ ร้านขายเครื่องหนังครับกระเป๋าหนังเข็มขัด นี่เป็นนวดครับนวดแผนโบราณครับ ก็ มันไม่มีใครเปิดเพลงครับก็เลยเงียบๆไปหน่อย รับชมไปเรื่อยๆนะครับ อืม นวดเพื่อสุขภาพครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือครับ เดี๋ยวเดินเส้นตรงกลางไปก่อนนะครับ
ในช่วงนี้นะคะสำหรับใครที่เดินมาไม่ถึงบูธกิจกรรมของพวกเรานะคะไม่เป็นไรเลยเพราะว่าตอนนี้นะคะมีน้องๆทีมงานจากธนาคารกรุงไทยนะคะ
ร้านไก่ทอดครับเนี่ย
เดินไปหาทุกทุกท่านถึงที่เลย สามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมจากธนาคารกรุงไทยกันได้เลยค่ะอย่างที่บอกนะคะว่าสแกน คิว อาร์ Code นะคะก็รับของรางวัลกันได้เลย หรือที่บริเวณบูธกิจกรรมค่ะสแกนปุ๊บรับปั๊บนะคะกับไอศกรีมฮอกไกโดฮอกไกโดค่ะ
ขาหมูยูนานครับใน กาดกองต้าก๋วยเตี๋ยวกาดกองต้าครับใน แมงกะพรุนย่าง โอ้เสื้อผ้าครับ <laughs> เสื้อผ้าสีขาว เน้นสีขาวครับร้านนี้ครับ ขาย โคกวุ้นขายดีครับ โอ้ เฮลิคอปเตอร์ครับ บินไปไหนไม่รู้ ซาลาเปาร้านนี้ขายดีครับอร่อยครับร้านนี้
ให้ดีคำหนึ่ง คำบางคำที่จะซึ้งใจ จะพอใช้แทนใจว่าฉัน